สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ ปัทมโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 มีนาคม ปี 2565 นะครับ ผมมีพระเครื่องมาแนะนำเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมีมาแนะนำเพื่อนๆทั้งหมด 3 รายการนะครับ รายการแรกนะครับจะเป็น เหรียญเทวสถิตนะครับ เป็นเนื้อผง รายการที่2นะครับจะเป็น ปกมะขามครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ปกมะขามองค์เล็กนะครับ และรายการที่3นะครับจะเป็นเหรียญเจริญพรครับ เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ปลุกเสกมาทั้งหมด 12 วาระนะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยมีคลิปไปแล้วนะครับ 1 คลิปนะครับ วันนี้ผม ขออนุญาตทำเพิ่มอีก 1 คลิปนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ มีความพิเศษตรงไหนนะครับ เรามาชมพร้อมกันครับเพื่อนๆ องค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อชนวน ชุบนาคลงยานะครับ เนื้อสวยมากครับ ด้านหลังนี่คุยพื้นและลงยาเป็นสีแดงนะครับ มีความสวยชัดเจนมากครับ ดูขอบตัดเหรียญนะครับ มีความเรียบร้อยสะอาดนะครับ เห็นเส้นรอยตัดเลยนะครับเพื่อนๆ มาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันโสรสนะครับ สายวัดสะพานสูงนะครับ ที่ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็มีมหายันด้านบนนี่นะครับ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ กรรมการเหรียญชุดกรรมการชุดนี้นะครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นหมายเลข 4555 ครับเพื่อนๆ เป็นเลขสวยนะครับ เหรียญนี้ หมายเลข 4555 ครับ สำหรับชุดกรรมการนะครับ เนื้อมหาชนวนชุบนาคลงยานะครับ องค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2ก็อยู่ในชุดกรรมการเช่นกันครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อมหาชนวน ชุบเงินลงยาครับ ด้านหลังก็คุยพื้นเหรียญนะครับ ลงยาสีแดงสวยงามครับ รอยตัดขอบมีความชัดเจนนะครับ สวยงาม ด้านหลังองค์พระนะครับ มียัน ครบนะครับ มีทั้งโค้ดและหมายเลขนะครับ โค้ดอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ และหมายเลขนะครับ องค์นี้เช่นกันนะครับ หมายเลขสวยนะครับ องค์นี้ หมายเลข 4555 ครับ เกือบจะได้ตอง 5 อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเลขสวยอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีหมายเลขที่สวยงามนะครับชุดนี้นะครับ องค์นี้ เนื้อชนวนชุบเงินลงยานะครับผ่านไปก่อนนะครับ มาองค์ต่อมาครับ องค์ต่อมาองค์นี้ถือว่าเป็น องค์เด็ดที่สุดในชุดกรรมการนะครับ ก็คือมหาชนวนชุบทองลงยาครับ เพราะว่าชุบทองออกมาเนี่ยได้เหมือนทองคำมากเลยนะครับสวยงามมากครับ เหรียญรุ่นนี้ แถมยังปลุกเสกถึง12วาระนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดจุฬามณีก็ได้นะครับ เพราะว่า จัดสร้างมา อย่างยาวนานถึง2ปีนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ เป็นยันมหาโสรสมงคลนะครับของสายวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับ เป็นหมายเลข4555ครับ ถือว่าได้เลขสวยนะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆครับวันนี้พระสวยด้วยหมายเลขสวยด้วยนะครับ หมายเลข4555นี้มีความหมายที่ดีมากนะครับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับท่านใดที่ได้ไปบูชานะครับ ชุดกรรมการของรุ่นเจริญพรวัดจุฬามณีอีก1ชุดครับที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เรามาชมกันองค์ต่อไปครับ รุ่นเทวสถิตครับ เทวสถิตปี63นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ กล่องจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เอากล่องที่เปิดแล้วแล้วกันครับ มาชมพร้อมๆกันครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆดูนะครับมีความคมชัดนะครับถึงจะเป็นเนื้อผง ผสมผงพุทธคุณมากมายนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับเนื้อผงนี้จะไม่มีหมายเลขนะครับ จะมีเพียงแต่ โค้ดวัดนะครับที่ปั๊มเข้ามาเป็นยันหมึกขึ้นมานะครับ สำหรับองค์นี้นะครับยังพอหาเช่า บูชาได้นะครับ ผมแนะนำครับ เหรียญเทวสถิตรุ่นนี้นะครับ มีพิธีปลุกเสกหลายวาระเช่นกันนะครับ ปลุกเสกถึง5วาระนะครับ สำหรับเหรียญเทวสถิตนะครับย้อนยุคปี45นะครับ ครับมาชมองค์ต่อไปนะครับเพื่อนๆองค์ต่อไปจะเป็น เหรียญปกมะขามครับ ซองเดิมจากวัดจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อสตะ โลหะนะครับ จากวัดจุฬามณีนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆและผู้หญิงนะครับ นำไปห้อยติดกายนะครับองค์ไม่ใหญ่จนเกินไปสำหรับองค์นี้จะเรียกว่าบล็อกหนานะครับ จะมีความหนาพอสมควรนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันตรีนิสิงเห สายวัดประดู่ฉิมพีนะครับ แต่ละเหรียญแต่ละรุ่นเนี่ยทางวัดจุฬามณีและหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีเนี่ยท่านมีความเมตตานะครับนำมาหายันที่เป็นมงคลนะครับนำมาใส่ที่เหรียญแต่ละรุ่นนะครับ ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ